ยังมีชาวพุทธไม่ใช่น้อยนะครับที่เข้าใจ คำว่าภาวนาผิดไป โดยเข้าใจว่าภาวนาหมายถึงการ นั่งหลับตาบริกรรมคำใดคำหนึ่งเช่นพุทโธพุทโธ หรือสัมมาอรหัง จึงเรียกสิ่งนี้ว่าภาวนา แท้แล้วภาวนาหมายถึงการสร้างสรรค์ความดีงามให้เกิดขึ้น สิ่งใดที่เป็นความดีงามยังไม่เกิดขึ้นสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้น สิ่งนั้นเรียกว่าภาวนา ถ้าเข้าใจในความหมายเช่นนี้ คนทุกคน ทุกเพศทุกวัยสามารถที่จะสร้างสรรค์ภาวนาให้เกิดขึ้นได้ซึ่งไม่ใช่เรื่องเฉพาะของคนเฒ่าคนแก่เท่านั้น พุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งแสดงเอาไว้ว่ากุสลังภาเวตพัง แปลว่าควรปลูกฝังและพัฒนาความดีงาม ในเรื่องของการศึกษาเรื่องของการทำงานและเรื่องของการทำจิตทำใจเป็นเรื่องที่คู่ควรแก่การสร้างสรรค์ภาวนาทั้งสิ้นครับ ในเรื่องของการศึกษาสิ่งใดที่เป็นความรู้ ที่ชีวิตควรรู้เพื่อนำมาต่อยอดเป็นวิชาชีพหรือเป็นการดำรงชีพอยู่ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ไม่สามารถจะดำเนินชีวิตหรือดำรงชีวิตอยู่ได้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ใส่ใจก็เป็นภาวนาในเรื่องของวิชา ในเรื่องของการทำงานก็เช่นเดียวกันถ้าหากทำงานไปแล้วงานยังไม่ได้ผลงานยังไม่เรียบร้อย ก็ควรที่จะได้ใส่จิต ใส่ใจลงไปว่างานนี้มีข้อขาดตกบกพร่องประการใดอย่างไรเราควรที่จะได้เพิ่มเติมตรงไหนแก้ไขจุดไหนงานก็จะละเอียดละออมากขึ้น นี่คือภาวนาในการทำงาน และในระดับที่สูงขึ้นไปก็คือระดับที่เราสามารถรู้เท่าทัน ดวงจิตดวงใจของตนเองว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น เรากำลังละโมบโลภมากเรากำลังหงุดหงิดงุนง่านโมโหใครต่อใครหรือไม่อย่างไรเมื่อเรารู้เท่าทันหรือมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวก็เป็นภาวนาที่จะรักษาหัวจิตหัวใจให้ดำรงความสงบนิ่งหรือมีความสุขอยู่ได้ เพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับว่าในยามที่ ชีวิตเรากำลังประสบอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ขอให้ย้อนกลับมาที่คำว่าภาวนาว่าเราเป็นคนหนึ่งที่จะพัฒนาสิ่งดีงามให้เกิดขึ้นเรียนไม่เก่งเราก็จะเรียนให้เก่งขึ้นให้ดีขึ้น ทำงานยังไม่เก่งก็จะพัฒนาการทำงานให้ดีขึ้น ทำจิตทำใจยังไม่เก่งต่อไปเราก็จะพัฒนาจิตใจของเราให้รู้เท่าทันและสามารถที่จะดำรงความสงบสุขให้อยู่คู่กับชีวิตจิตใจของเราให้ได้นี่คือภาวนาในรายวัน สวัสดีครับ